สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ พ้อกันในช่วงบ่ายของวันที่ 20 ธันวาคม 2564 นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารพยากรณ์อากาศกันนะครับ ว่าช่วงอากาศช่วงนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับ จะเห็นว่าความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแฮง แต่ยังคงปกคลุมและก็มีอิทธิพลกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาอยู่นะครับ เฮ็ดให้หลายพื้นที่นะครับ มีแนวโน้มที่สิยังคงมีลมแฮงอยู่นะครับ แล้วก็มีอากาศเย็นนะครับ ถึงหนาวได้นะครับ ยอดภูมีอากาศหนาวจัดนะครับ จะได้ก็ตามนะครับ พายุลาอีได้เคลื่อนที่ออกไปจากแนวชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามแล้วนะครับ ส่วนผลกระทบทางอ้อมก็คือเฮ็ดให้มวลอากาศเย็นจากทางประเทศจีนนะครับ ยังคงไหลเข้ามาปกคลุมแล้วก็แช่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ มาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นว่านะครับ อากาศที่ปกคลุมอีสานตอนบนของเฮายังคงเป็นลักษณะของอากาศเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นท้องฟ้าที่เห็นในช่วงนี้ก็ต้องที่สิโล่งนะครับ บ่มีเมฆนะครับ สำหรับเรดาร์นะครับ เรดาร์ขอนแก่นนี่ช่วงนี้บ่มีกลุ่มฝนให้ตรวจพบนะครับ เรดาร์สกลนครก็เช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะอากาศมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นนะครับ ในภาพรวมแล้วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานี่มีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแฮงในช่วงกลางวันถึงช่วงค่ำนะครับ และกับช่วงดึกต่อเช้านะครับ จะมีหมอกหรือหมอกบางเกิดขึ้นนะครับ หลายพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นการสัญจรในช่วงเช้าก็ต้องระมัดระวังสักเล็กน้อยนะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นนะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 26 ถึง 29 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 13 ถึง 16 องศาเซลเซียส ส่วนยอดภูยอดดอยนะครับ ก็ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอยู่ อุณหภูมิคาดการณ์ไว้ที่ประมาณ 6 ถึง 13 องศาเซลเซียสนะครับ การกระจายตัวของอุณหภูมิอากาศหนาวเย็นยังคงอยู่ทางตอนบนๆเป็นส่วนมากนะครับ แต่ในภาพรวมแล้วอุณหภูมิบ่ได้แตกต่างกันหลายนะครับ บ่ว่าจะกลางเว็นกลางคืนนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศ 7 วันนะครับ ตลอดสัปดาห์นี้นะครับ วันที่ 20 21 อุณหภูมิยังทรงๆโตอยู่นะครับ หลังจากนั้นจะค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับ ไปจนถึงช่วงปลายสัปดาห์ ก่อนที่จะได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงระลอกใหม่ที่จะแผ่เข้ามาในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ ยังไงก็ต้องคอยติดตามสภาพอากาศจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะได้นำมาแจ้งให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันต่อไปนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศในมื้อนี้มีเพียงแค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่มื้ออื่นครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน